โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ระบบ Android กับจอ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ แล้วจอ สิบ นิ้วรุ่นใหม่ของเราตัวนี้นะครับ เป็นจอ Capacitive ที่เราเรียกว่าความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบ Android สี่จุดสี่ Quad Core นะครับ ซึ่งต้องต้องบอกว่าเป็นระบบที่เสถียรมากที่สุดในปัจจุบันนะครับ นั้นในคลิปแรกวันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอว่าจอตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เป็นพื้นฐานของจอนะครับ เบื้องต้นนะครับก็แน่นอนครับ จอตัวนี้นะครับสามารถบิดหน้าจอลงมาได้นะครับ แล้วเล่น ดี วี ดี ผ่านเสียบผ่านช่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบของ micro เอส ดี card อีกสองช่องนะครับ ให้เราเล่นนะครับ บิดตัวนี้ก็เพื่ออะไรครับ เพื่อใช้ในการปรับมุมนะครับ หลบแสงได้นะครับ งุมหน้าลงได้นะครับ ก็ช่วยสำหรับมุมมองของรถบางคันนะที่ที่มีปัญหานะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบของตัวนี้ครับ ยู เอส บี ได้ถึงสองช่องเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ครับ นอกจากเล่น ดี วี ดี ได้แล้ว เอส ดี card ได้แล้ว ยังเล่น ยู เอส บี ได้อีกสองช่องด้วยนะฮะ ถามว่าหลังจากที่ผมเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ มันก็จะมาโผล่ไฟล์หนังตรงนี้ครับใน Music
วันเวลาที่เคยแข็งแรงต้องเจอปัญหา
เนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงหรืออย่างนี้ได้เลยนะครับ
คนนั้นบนเส้นทางที่
ปรับ Equalizer ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้เพื่อเลือกเลือกชื่อเพลงนะครับ แสดงเป็นภาษาไทยเลย
มีใครต่อใคร
นะฮะ
ถึงว่าทางนั้นมันผิด
อ่า ถ้าเรากดออกปุ๊บ เรากดนี้ก็จะออกจากโหมดนะครับ ในโหมดของวิทยุนะครับ ถ้าถ้าติดตั้งในรถยนต์เนี่ย แล้วใส่เสาอากาศวิทยุก็สามารถใช้ local radio ได้เลยนะครับ เนี่ย radio นะครับ วิทยุก็เปลี่ยนคลื่นนะครับ บันทึกคลื่นก็กดแช่ไว้อย่างนี้ครับ ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับ ดี วี ดี ถ้าใส่แผ่น ดี วี ดี ปั๊บ ตัวนี้ก็สามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับ หรือแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ทันทีนะครับ แต่ก็ปัจจุบันนะครับ เราก็แนะนำให้เล่นผ่านพวก ยู เอส บี เป็นหลักนะครับ หรือ external hard disk ก็สามารถนำมาใช้เล่นได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมใส่แผ่นเพลงเข้าไปนะครับ อ่า ออกจากโหมดนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Bluetooth นะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ เราก็สามารถปล่อยเพลงจากมือถือนะครับ หรือใช้โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ในโหมดของบลูทูธแล้วนะครับ เราก็จะไปในส่วนของอันนี้คือหน้า top screen หลักของเรา แน่นอนครับมีเรื่องของแอปพลิเคชัน Play Store นะครับ กับเรื่องของการ Setting นะครับ Setting เนี่ยผมจะเข้าไป Setting ก่อนเพราะว่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ก็ทำให้สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ ก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ถัดไปนะครับก็คือแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Play Store นะครับ พอเข้า Play Store ไปปั๊บ ท่านสามารถเลือกหรือพิมพ์แอปพลิเคชันที่เราอยากจะดาวน์โหลดได้ทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากเข้าไปแอปของ Pacman ปุ๊บ ผมก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือ install เข้าไปได้นะครับ อ่าปุ๊บ ตอนนี้ถ้าสังเกตลูกศรวิ่งนี้แปลว่ามันเกิดการ install อยู่ เราก็ลากลงมาดู ตอนนี้ install อยู่นะครับ ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียว ไอคอนหลักตรงนี้ครับ หลังจากดึงลงมาจะเห็นว่ามีเรื่องของ volume เรื่องของการปรับแสงได้นะครับ เรื่องการเชื่อมต่อบลูทูธเหมือนกับมือถือเลยนะฮะ ตัวนี้เราก็ install เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการติดตั้งนะครับ มันก็จะติดตั้งใน Memory ของเครื่อง เครื่องนี้จะมี Memory ถึง สิบ กิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ผมก็ลอง Open ดู ตัวนี้ก็จะเข้าไปสู่แอปพลิเคชันของเกมตัวนี้แหละครับ เจ๋งมากๆเลยครับ ก็แนะนำครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยก็ลองเข้าไปทดสอบดูนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ความละเอียดสูงๆ อาจจะไม่เหมาะกับจอตัวนี้ครับ อาจจะไปเหมาะกับ resolution ของพวก iPad หรือพวก Pad ที่ที่มีสเปคความละเอียดมากกว่านี้นะครับ อ่า โอเค นี่คือผมว่าเล่น Pac-Man นะครับ นี่ฮะ ก็สามารถถ้าลงทะเบียนปุ๊บก็เล่นได้เลย วิธีออกจากหน้าเกมครับ เราก็กด Home ที่มุมซ้าย อ่า กด Home ก็คือออกแล้ว นี่สังเกตดูครับ อ่า โอเค ถัดไปนะครับกับฟังก์ชันพื้นฐานนะครับที่หลายคนควรจะรู้นะครับ ในการเล่นวิดีโอล่ะ สังเกตว่าตัวตอนนี้ผมมีใส่ไฟล์หนังใน ยู เอส บี นะครับ เราก็จะไปดูที่โหมดของ เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player อ่า เจอแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ Player เราก็คลิกเข้าไปดู เอ็ม เอ็กซ์ Player จะเป็นแอปพลิเคชันของ Android นะครับ ที่เหมาะสำหรับการเล่น